เปิดหน้าลอกสิ
อ่า
โอ้ยโดนวิ่งโดนวิ่ง
นับเปิ้ลตลอนครับเอาละครับงานนี้ จะหลุดอีกหรือเปล่า
พี่ไปเลยไปไกลๆอ่ะ
ฝูงนี้ใหญ่ฝูงนี้ใหญ่ฝูงนี้ใหญ่
ดูด้วย
ใครกดให้เราเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อย่าจับอย่าจับหน้าลอกอย่าจับหน้าลอกใจเย็น หวานหวานไป
นี่ตามตามมาตามมาอีกตัวนี่ตามมา
หวานหวานไปหวานหวานไป
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหย่อนนี่เลยหย่อนนี่เลยนี่
ดับเบิลข้ามข้ามข้าม
เดี๋ยวถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ข้ามหัวเรือไป
เอาพี่
ข้ามหัวเรือไหมข้ามหัวเรือไป
หนึ่งสองสาม เอาตะขอหน่อย
อ่าขอมาขอมา
ไปกันไปกัน
ไม่สู้แล้วไม่สู้แล้ว หย่อนลงเลยหย่อนลงไปเลย
โอเค มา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 
เอาลูกไปโลกไปโลกสู้ยังยังยังเอาเอาไปนี่ก่อน
เอาปลาก่อนเอาปลาก่อนเอาปลาก่อน เอาปลาก่อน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 เดี๋ยวค่อยถ่ายเร็ว
ถ่ายดิถ่ายหลังเลย
ไอ้ พันครับบทนี้ผมหน่อย
ครับครับ แล้วตักมุดปลานู่นเลย